ในโลกที่คำพูดร้ายแรงกว่าดาบ คนมากมายล้มเพราะโกรธก่อนจะคิด แต่ซุนวูไม่เคยตอบโต้ด้วยเสียงที่ดัง เขาตอบโต้ด้วยชัยชนะ คุณเคยไหม มีคนพูดลับหลังใส่ร้ายคุณ ต่อหน้าทำเป็นยิ้มแต่ข้างในเต็มไปด้วยพิษ ซุนวูเจอแบบนี้แต่เขาไม่เคยโกรธ เขาแค่รอจังหวะแล้วจัดการแบบเหนือชั้น ในยุครัฐจิ้นมีแม่ทัพผู้หนึ่งชื่อจางเหลียน เขาเป็นผู้นำที่เข้มแข็งแต่มีศัตรูในวังหลวงชื่อเกาจิง เกาจิงกล่าวหาว่าเขากบฏ คำพูดนั้นไม่ได้ดังแต่มันแพร่ไปทั่ว และเริ่มทำให้ผู้คนสงสัยจางเหลียน ซุนวูบอกว่า อย่าโต้กลับคำพูดด้วยคำพูด แต่จงทำให้คำพูดนั้นกลายเป็นสิ่งลวง จางเหลียนไม่แก้ตัว แต่เขาทำให้ตัวเองเป็นที่ไว้ใจมากขึ้นกับแม่ทัพรอบตัว เขารบสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดคำพูดใส่ร้ายก็กลายเป็นเรื่องตลกเพราะความจริงมันค้านกับสิ่งที่พูด ถอดรหัสกลยุทธ์ซุนวู อย่าเล่นเกมคำพูดของศัตรู พูดโต้กลับเท่ากับทำให้เขาเด่น ใช้การกระทำลบล้างคำพูด สร้างผลงานให้มากพอจนคำพูดเป็นแค่เสียงลม เปลี่ยนคำพูดร้ายให้กลายเป็นกับดัก รอให้ศัตรูมั่นใจเกินไป แล้วเผยหลักฐานหรือผลงานที่หักล้างทั้งหมด อย่าลดตัวเองลงไปเถียง ศัตรูจะหมดค่าด้วยตัวเองเมื่อคนอื่นเห็นว่าเขาคือแค่คนขี้นินทา วิธีใช้ในชีวิตจริง 1. ในที่ทำงาน ถ้ามีคนพูดใส่ร้ายคุณว่าคุณไม่ได้ทำงาน แทนที่จะตอบโต้ให้คุณส่งงานและขอ feedback เป็นลายลักษณ์อักษร เมื่อผลชัดเจนเขาจะอับอายเพราะพูดเองผิดเอง 2. ในครอบครัวความสัมพันธ์ ถ้ามีคนพูดใส่ร้ายให้คุณดูไม่ดีในสายตาคนอื่น ให้คุณสงบแล้วอยู่ในสายตาคนนั้น ด้วยการกระทำที่ดีสม่ำเสมอ ในที่สุดคำพูดจะหายไปเพราะคนเริ่มเห็นเอง 3. ออนไลน์โซเชียลมีเดีย โดนคอมเมนต์แรงดราม่า อย่าตอบโต้ทันที ใช้เวลาผลงานต่อเนื่องทำให้คนเห็นว่าคุณคือของจริง คนจะหันมาอยู่ข้างคุณเอง ซุนวูไม่เคยชนะเพราะเสียงดัง เขาชนะเพราะเขาไม่เดินตามเกมของศัตรู อย่าปล่อยให้อารมณ์พาเราเถียงในสนามที่ไม่คุ้ม จงใช้สติแล้วเปลี่ยนคำพูดร้ายให้กลายเป็นแรงส่ง ถ้าคุณชอบกลยุทธ์แนวจีนโบราณจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเอง อย่าลืมกดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ